ทองแพงแต่ก็สู้ค่ะ ราคาทองแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆ แต่แรงซื้อก็ไม่แผ่วค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยของเรานะคะ ล่าสุดมีรายงานบอกว่าดีมานด์ทองคำหรือว่าความต้องการทองคำเพื่อการลงทุนในประเทศไทยนะคะ พุ่งสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีค่ะ ทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ร้อนแรงที่สุดในปีนี้ค่ะ สภาทองคำโลกหรือว่า World Gold Council หรือว่า ดับเบิลยู จี ซี เปิดเผยรายงานแนวโน้มความต้องการทองคำประจำไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยระบุนะคะว่าประเทศไทยนั้นมีความต้องการทองคำแท่งและเหรียญทองคำเพื่อการลงทุนสูงที่สุดในรอบ เจ็ด ปี หรือว่านับตั้งแต่ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สอดคล้องกับทิศทางของความต้องการทองคำโดยรวมทั่วโลกจากทุกภาคส่วนค่ะ ซึ่งรวมถึงการซื้อขายนอกตลาดหลักทรัพย์ หรือว่า over the counter หรือว่า โอ ที ซี ด้วยนะคะ ซึ่งรายไตรมาสนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ตัน หรือว่า หนึ่งจุดสี่หก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วก็กลายเป็นไตรมาสที่มีความต้องการสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ รายงานยังระบุด้วยนะคะว่า ดีมานด์หรือความต้องการทองคำโดยรวมทั่วโลกจากทุกภาคส่วนมีการเติบโตมากขึ้น จากความต้องการด้านการลงทุนเป็นหลักค่ะ คือคิดแล้วเป็นจำนวนเกินครึ่ง หรือว่ามากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการทองคำสุทธิทั้งหมด ซึ่งความต้องการทองคำที่เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับไตรมาสที่ สาม นั้นไปแต่ระดับที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตัน หรือว่าเพิ่มขึ้นมาถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ และปัจจัยสำคัญหรือว่าแรงส่งนะคะที่ทำให้ใครๆก็อยากจะถือครองทองคำมาจากหลายด้านค่ะ ทั้งจากเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะคะที่มีความผันผวน การอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ และปรากฏการณ์ที่เรียกว่า โฟโม หรือว่า Fear of Missing Out พูดง่ายๆ กลัวว่าจะตกขบวนค่ะ หรือความกลัวที่เราจะพลาดโอกาสดีๆไปของบรรดานักลงทุนนะคะในช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นค่ะความเห็นจากเซาไกฟาน หัวหน้าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ไม่รวมประเทศจีน และหัวหน้าฝ่ายธนาคารกลางระดับโลกของสภาทองคำโลกค่ะ มองว่าความต้องการทองคำในไทยนะคะ มีโอกาสที่จะไปต่อได้อีก แล้วก็ระบุด้วยค่ะว่าแนวโน้มของตลาดทองคำในประเทศไทยนั้นยังคงไปในทิศทางบวก ความต้องการทองคำได้ทำสถิติใหม่อย่างต่อเนื่อง และในสภาวะตลาดปัจจุบันบ่งชี้นะคะว่าอาจจะยังมีโอกาสเพิ่มขึ้นไปอีก ด้านผลตอบแทนสำหรับนักลงทุนไทยค่ะ โดยเฉพาะการลงทุนในทองคำแท่งและเหรียญทองคำที่มีความต้องการในระดับสูงในรอบ เจ็ด ปี หรือว่านับตั้งแต่ไตรมาสแรกของปี หกสอง นะคะ ซึ่งตัวของรายงานสภาทองคำโลกก็ชี้ให้เห็นเลยนะคะว่าตอนนี้ตลาดทองคำในบ้านเราหรือเมืองไทยนั้นยังไม่อิ่มตัวค่ะ ดังนั้นการถือครองทองคำเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับพอร์ตการลงทุนจึงยังคงเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจอยู่ค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ แรงซื้อนะคะจากทางกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือว่า อี ที เอฟ ทองคำก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะ นักลงทุนทั่วโลกนะคะ ยังคงทยอยเพิ่มการลงทุนในกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน อี ที เอฟ ทองคำซึ่งมีทองคำแท่งเป็นสินทรัพย์อ้างอิงอย่างต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่สามแล้วค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ สองร้อยยี่สิบสอง ตัน คิดเป็นเงินไหลเข้าจากทั่วโลกรวมแล้วมากกว่า สองจุดหก หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ และหากเรานะคะนับตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้กองทุน อี ที เอฟ ทองคำนะคะมีการเพิ่มสถานะการถือครองรวมแล้ว หกร้อยสิบเก้า ตัน หรือคิดเป็นมูลค่านะคะมากกว่า หกจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นกองทุนที่จดทะเบียนในอเมริกาเหนือนะคะมากที่สุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบหก ตัน ตามด้วยกองทุนในยุโรปนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตัน แล้วก็กองทุนในเอเชียนะคะอีก หนึ่งร้อยสิบแปด ตันค่ะ ส่วนความต้องการทองคำแท่งและเหรียญทองคำเพื่อการลงทุนทั่วโลกนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะมากถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่สามของปีที่แล้วรวมแล้วอยู่ที่ สามร้อยสิบหก ตันค่ะเห็นได้ชัดนะคะถึงการเติบโตในเกือบทุกตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศอินเดียค่ะอยู่ที่ เก้าสิบสอง ตันแล้วก็จีนอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ตันขณะที่ตลาดทองคำของภูมิภาคอาเซียนนะคะก็เห็นการเติบโตแบบเลขสองหลักนะคะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่สามของปีก่อนหน้าค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือทองแท่งได้รับความนิยมเพื่อการลงทุนค่ะแต่ว่าในทางกลับกันนะคะปรากฏว่าความต้องการทองคำในกลุ่มของเครื่องประดับได้รับผลกระทบไปไม่น้อยค่ะหลังจากที่ราคาทองคำนะคะพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์มากถึง ห้าสิบ ครั้งในปีนี้ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ส่งผลนะคะทำให้การบริโภคทองคำเครื่องประดับไตรมาสที่สามน้อยลงหรือว่าหดตัวลงไปถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะแม้ว่าตลาดที่มีผู้บริโภครายใหญ่นะคะอย่างประเทศอินเดียแล้วก็จีนจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะก็เป็นผลมาจากปัจจัยตามฤดูกาลมากกว่าเพราะว่าเมื่อเราดูจากภาพรวมแล้วนะคะหากเทียบกับปีที่ผ่านมาจะพบว่าทั้งสองตลาดก็คืออินเดียกับจีนนั้นยังคงอ่อนแออยู่ค่ะ และแน่นอนค่ะเช่นเดียวกับตลาดทองคำในประเทศไทยนะคะแนวโน้มก็ถือว่าไม่ต่างกันค่ะในกลุ่มของเครื่องประดับแม้ว่าจะมีการปรับตัวบวกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าแต่ว่าความต้องการโดยรวมนะคะถือว่ายังคงอ่อนตัวลงไปติดลบไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าแต่ถ้าหากเราดูจากภาพใหญ่เลยนะคะดูทั้งตลาดทั้งประเทศค่ะเมื่อรวมกับความต้องการทองคำแท่งแล้วก็เหรียญทองคำแล้วปรากฏว่าความต้องการทองคำของไทยนั้นยังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะไปช่วยชดเชยความอ่อนตัวในตลาดเครื่องประดับได้แล้วก็ส่งผลนะคะทำให้ความต้องการภาคผู้บริโภคโดยรวมของไทยเติบโตมากถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะโดยปริมาณรวมสำหรับไตรมาสที่สามของปีนี้นะคะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง ตันค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ประชาชนหรือว่านักลงทุนเท่านั้นนะคะที่อยากถือครองทองคำในปีนี้ค่ะแต่ว่ากำลังซื้อสำคัญสำหรับตลาดโลกก็คือธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกนั่นเองค่ะที่ถือว่ายังคงซื้ออย่างต่อเนื่องซื้อไม่แผ่วเลยค่ะ ธนาคารกลางทั่วโลกนะคะยังคงซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องยาวมาถึงไตรมาสที่สามค่ะยอดซื้อสุทธินะคะรวมอยู่ที่สองร้อยยี่สิบตันแล้วก็เพิ่มขึ้นมานะคะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่สองพุ่งขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ และแม้ว่าราคาทองคำนั้นจะพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ก็ตามนะคะแต่แรงซื้อถือว่าไม่แผ่วลงเลยค่ะและเมื่อเราพิจารณาภาพรวมนะคะนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้จะพบว่าธนาคารกลางนะคะมีการเข้าซื้อสุทธิมากถึง หกร้อยสามสิบสี่ ตันค่ะเป็นตัวเลขที่อาจจะต่ำกว่าระดับสูงสุดเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมาแต่ถือว่าก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังสูงกว่าตัวเลขก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างชัดเจนค่ะ รายงานของสภาทองคำโลกระบุเอาไว้นะคะบอกว่าอุปทานทองคำโดยรวมทำสถิติรายไตรมาสอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ตันค่ะเพิ่มขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วและปริมาณการผลิตจากเหมืองแร่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วมาอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตันค่ะส่วนการรีไซเคิลทองคำก็เพิ่มขึ้นนะคะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วมาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ตันค่ะก็ถือว่ายังคงมีเสถียรภาพอยู่นะคะแม้ว่าตอนนี้ราคาทองคำนั้นจะพุ่งสูงขึ้นก็ตามค่ะ มุมมองเรื่องนี้นะคะจากทางหลุยส์สตรีทนักวิเคราะห์การตลาดอาวุโสของสภาทองคำโลกค่ะบอกว่าการที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นนะคะไปไต่ระดับ สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐต่อทริออนในช่วงไตรมาสที่สามเป็นการสะท้อนให้เราเห็นค่ะว่ามีความแข็งแกร่งของปัจจัยต่างๆที่มาผลักดันอุปสงค์หรือว่าดีมานด์หรือความต้องการตลอดทั้งปีโดยเฉพาะความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะและรวมไปถึงแรงกดดันด้านเงินเฟ้อและความไม่แน่นอนจากนโยบายการค้าโลกด้วยค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ล้วนแต่เป็นแรงขับเคลื่อนของความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยสำหรับนักลงทุนนะคะที่ต้องการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับพอร์ตการลงทุนของตนเองค่ะ และพร้อมกันนี้ลุยส์สตรีทก็กล่าวเสริมด้วยนะคะว่าแนวโน้มราคาทองคำยังคงเป็นบวกค่ะเนื่องจากการอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องของดอลลาร์สหรัฐแล้วก็คาดการณ์อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงไปด้วยนะคะรวมถึงภัยคุกคามจากภาวะเศรษฐกิจชะงักงานและเงินเฟ้อหรือว่า stagflation ค่ะก็ส่งผลให้ความต้องการในการลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะเราจึงได้เห็นนะคะว่าทองคำได้สร้างสถิติใหม่นะคะ New High ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในปีนี้แล้วก็สภาพแวดล้อมปัจจุบันเองก็บ่งชี้นะคะว่าราคาทองคำนั้นอาจจะมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นไปอีกค่ะ มีเงินเรียกน้อง มีทองเรียกพี่ ยังคงใช้ได้ดีสำหรับวันนี้นะคะ แม้ว่าราคาทองนั้นอาจจะผันผวนไปบ้างก็ตามค่ะ แต่ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่ราคาทองนั้นพุ่งแรงที่สุดอีกปีหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ แต่ต้องย้ำทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ